อ๋อไม่ว่างไม่เป็นไรครับไม่ว่างไม่เป็นไร เอาไม่ว่าง เอาไม่เป็นไรช่วงแป๊บเดียว ขอบคุณมากนะครับสำหรับสมาชิกเก่าๆนะครับ และยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆด้วย วันนี้ผู้คนหนาตามากนะครับคืนที่3ของงาน เอาชิงช้าสวรรค์เรามีแอร์ด้วยนะครับแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสสาวมาเปิดประตูให้แล้ว บริการทั้งซ้ายและขวาเลยครับตอนนี้ทันใจทันใจ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วถือบัตรให้พนักงานเราเห็นด้วยนะครับ รอรับยินดีต้อนรับนะครับ